เจริญพรเนาะ อันนี้ครับ ไปต่อ อี พี ที่สองของมื้อที่สอง อันนี้คือทางเข้ามาเนาะ เอาสิไปทางหน้าไปตามห้วย ผาน้ำย้อยนี่แหละ นี่ เส้นทางที่เราสิเดินทางไปพัด โอ้ อันนี้มีมะไข่ พอมีนกมีไก่ ไก่ป่าเขายังได้ยินเสียงห้องอยู่เมื่อเช้านี้ เขาเจ้ายังบ่ทันได้มาเอา ทั้งๆนี่เขาจะจูดเลยเขาบัก โอ้ต้นไหนต้นนี้ นี่
เราก็ฟังเพราะน้อย
ว่าจะพักเลยนะนี่เลย
น้อยเตรียมเมื่อให้แม่ ด้วย กำลังจะทุ่มให้อันนี้บ่แม่นว่ากินน้ำละล่าได้ ด้วย แล้วว่า น้อยก็เอาอยู่หั่นละยันมันบ่ไหวมันน้ำจะได้มาให้แม่
โอ้ยใช่โอ้ยเอาเปิดทั้งข้างก็ได้จ้ะ ปัดข้างครับ
อยู่ไสต้นนุนผอก
เด้
ไส
อาจารย์หันเด้
นี่บ่ตัวนี้บ่ตัวใหญ่ๆนี่บ่ เออ
เนี่ย แซ่บหวานตามดีเขาไปต้มน้ำตามแห้งต้มน้ำโอ้ยมันก็กำลังยาอยู่นี่เบิ้ลเนี่ย
เออ
ไม่ซอกมาโดดแล้วนี่
ปาดเดียววะตักนี้
เมื่อเราอาจารย์คำแดงที่บอกให้โอ้ย
มึงคือซ่าแล้ววะ
โอ้ยมันมันไวกว่าน้ำ
แม่นเลยวะ
โอ้ยหยดมานี่
อาจารย์ไปก่อนครับ
หยดแล้ว
น้ำมันไปเลย
มันสดมันบริสุทธิ์
กันกันผู้เดียวนะจับอยู่แล้ว
ยามไปลงไปป่าคันบ่มีน้ำก็ตัดเครือตัวนี้
เนี่ยแค่จะเอาตื้มนะ
อยู่ไสเครือมันอยู่ไสบอก นี่บ่
เนี่ย
อ๋อ พอเพิ่นสิเอากำลังเสือโครง
เดี๋ยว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  ขนาดปานก่อนมันจะมีน้ำเลยขนาดนั้น น้ำนี่ตักก้อนนี่นั่นอยู่แล้ว มันกกมันลงไหมมันขึ้นปลายได้ อันบ้านี่นะ
หมดเลยติน้ำมันหมดแล้ว
มันเลื่อนขึ้นปลายหมดเลย
เออ
นะหมดแล้วตะละมา
รสชาติคักเนาะ
คักบ่อาจารย์
คักเว้ย
นี่นี่
เออเดี๋ยวยังยังยัง
น้ำมันอย่างวะ เขาตักบ่ถือทางบ่ออกน้ำเลย
โอ้รสชาตินี่คักเว้ย
เอาเอากำลังก่อน มันหวาน
ไปเอาไปเลย พอเห็น พอออกเราเป็นพรานป่าแล้วหูจักเนาะ เรารู้จักวิธีเอาตัวรอด เอาก็สิเลาะไปตามนี้แหละ นี่ เลาะไปตามห้วย แต่ก่อนเราขึ้นทั้งภูพุ่น โอ้ ทางเข้ามา <laughs> ใส่ อันนี้มันก็จะหากินเนาะ โอ้แสดงมีคนมาพักอาศัยแต่นี่ ยาม เขาจะหาปูหาปลาแล้วมาหา หากิน แสดงว่าห้วยตัวนี้มีปลาหลายเด้อนี่ เอาสิไต่ก่อนตัวนี้เลยเนาะ ไต่เลยขน่อย โอ้ ไต่เนี่ยมีปัญหาบัดตอนสุดท้ายได้นี่ เราต้องได้ลงก่อน ต้นไฮมันล่ม โอ้ ต้นไม้ท่านี้ยังไง นี่ตัวอยู่ในหัวแล้วเทิง ไปสี่หัวเข่าแล้วสิยาก อย่างอื่นก็ พอใครอยู่ โดย ฮะ ได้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  แต่เขาหน่อยสิรัดทั้งพี่เอา ว่าพลานหินตัวนั้นคือคักแท้เจ้าสิสุก ต้นไทร โอ้ โอ้
โอ้จะมาจีแห่งไรก็
<laughs> โอ้ ก็ คักเติบอยู่เลยเอาปิดคลิปเพียงเท่านี้